หก เทคนิคง่ายๆ กินเจแบบไม่จำเจ อิ่มบุญ หุ่นไม่พัง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้เล็กและก็ทีมงานด้วยค่ะ หนึ่ง เลือกรับประทานโปรตีนให้เพียงพอและหลากหลาย จำพวกถั่ว ธัญพืชที่หลากหลายชนิด รวมถึงเต้าหู้ ซึ่งให้โปรตีนในปริมาณสูง ให้หลีกเลี่ยงการกินเนื้อเทียม ซึ่งทำมาจากแป้งแล้วก็น้ำมันพืช สอง เน้นกินผักหลากสี พืชผักหลากสีอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียน หรือว่าสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ข้าวไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ จะให้ใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มท้องนาน และยังมีวิตามิน บี หนึ่ง สูงอีกด้วยค่ะ สาม ให้หลีกเลี่ยงของทอดของมัน หันมากินอาหารที่ใช้วิธีต้ม ตุ๋น นึ่ง ลวก อบ โดยใช้น้ำมันไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน และใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันดี เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก งดการใช้น้ำมันทอดซ้ำ สี่ ลดเค็ม ลดโซเดียม หลีกเลี่ยงการปรุงรสเพิ่มเติม ไม่ใส่ผงชูรส จำกัดปริมาณเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน หรือโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ห้า หมั่นเดินออกกำลังกาย หรือว่าหากิจกรรมต่างๆทำ ไม่ให้อยู่นิ่ง อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เพื่อช่วยในการเผาผลาญพลังงาน ส่งผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด หก นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส การนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ช่วยให้ร่างกายได้ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟู ซึ่งการกินเจไม่ใช่เพียงแต่งดเนื้อสัตว์ แต่ยังรวมถึงการประพฤติตัวเป็นคนดี ทั้งกาย วาจา ใจ อีกด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันสูง หากเลือกที่จะกินอาหารเจด้วยนะคะ ให้ยึดตามหลักการอาหารจานสุขภาพที่แนะนำข้างต้น ควบคู่กับการกินยาอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำของแพทย์ด้วยนะคะ